มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ ผู้ผลิตยานยนต์หรูตะวันตกกำลังเผชิญกับภาวะตกต่ำที่ไม่คาดคิดเป็นเวลาหลายทศวรรษที่ชื่ออย่าง BMW และ Mercedes-Benz ได้กำหนดความมั่งคั่งอำนาจและความเคารพนับถือทั่วโลก แต่ยุคนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว บริษัท Huawei ของจีนเพิ่งสร้างคลื่นกระแทก Maextro เอส แปดร้อย รถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูหราที่มาพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงในราคาที่ต่ำกว่าแบรนด์ตะวันตก จะเทียบได้ นี่ไม่ใช่แค่รถใหม่ เป็นสัญญาณที่ชัดเจน เป็นสัญญาณเตือนว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรกำลังเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่สามารถทำให้แบรนด์ที่เป็นสัญลักษณ์ของพวกเขาต้องล้มละลายได้ คุ้นๆไหม จำได้ว่า DeepMind ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในวอชิงตัน หรือ บี วาย ดี ทำลายโมเมนตัมของ Tesla ด้วยยานยนต์ไฟฟ้าที่ถูกกว่าและดีกว่า เป็นรูปแบบเดียวกัน แต่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ตลาดระดับไฮเอนด์ เป็นเวลาหลายปีที่ผู้นำตะวันตกสันนิษฐานว่าจีนไม่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมได้ ภาพลวงตานั้นตายไปแล้ว ปัจจุบันจีนมุ่งเป้าไปที่กลุ่มตลาดที่สูงที่สุดด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า การออกแบบที่เหนือกว่า และราคาที่ไม่มีใครเทียบได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ยังมีราคาที่เอื้อมถึงมากที่สุด แบรนด์ตะวันตกกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตเต็มตัว เบื้องหลัง พวกเขารู้ว่านี่อาจเป็นจุดสิ้นสุดก็ได้ ภาษีศุลกากร หนทางป้องกันตนเองเพียงทางเดียวที่เหลืออยู่ แต่จุดพลิกผันอยู่ตรงนี้ ผู้ผลิตรถยนต์ของสหรัฐ และยุโรปพึ่งพาผู้ซื้อชาวจีนเป็นอย่างมาก เพื่อความอยู่รอด และตอนนี้ ด้วยการเข้ามาของ Huawei พวกเขากำลังจะสูญเสียการเข้าถึงตลาดสินค้าหรูหราที่มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่มันเกินเลยไปกว่ารถยนต์ไปแล้ว มันเป็นสงครามด้านเทคโนโลยี สงครามห่วงโซ่อุปทาน และฝั่งตะวันตกกำลังเสียพื้นที่อย่างรวดเร็ว ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจว่า Mercedes เอส แปดร้อย และยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานสูงของจีนกำลังทำลายอิทธิพลของชาติตะวันตกได้อย่างไร และเหตุใดผลกระทบดังกล่าวจึงอาจเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกได้ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไป กดปุ่มสมัครสมาชิกกันก่อน กด Subscribe กดติดตาม หากคุณไม่อยากพลาดสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป มันเริ่มต้นด้วยข้อมูล ประเทศจีนเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี สองพัน สาม ประเทศไทยมียอดขายรถยนต์สูงถึง ยี่สิบหก ล้านคัน คิดเกือบเป็นหนึ่งในสามของยอดขายรถทั่วโลก นั่นเป็นตลาดของสหรัฐอเมริกาสองเท่า และมากกว่าตลาดยุโรปสองเท่า สำหรับแบรนด์หรูสัญชาติตะวันตกอย่าง BMW Mercedes-Benz และ Audi จีนไม่ใช่แค่ตลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพวกเขา โดยมักคิดเป็นยอดขายทั่วโลกสูงถึงหนึ่งในสาม ลองจินตนาการดูว่าจะสูญเสียสิ่งนั้นไปได้อย่างไร ยอดขายของ BMW ในจีนร่วงลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ Mercedes-Benz ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่แค่ไตรมาสที่แย่ มันคือการสูญเสียรายได้ที่คุกคาม รูปแบบธุรกิจทั้งหมดของพวกเขาโดยทั่วไปแล้ว กำไรจากประเทศจีนจะถูกนำไปใช้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงการดำเนินงานในโรงงาน หากไม่มีเงินสดงบประมาณก็จะถูกตัด โครงการต่างๆจะหยุดชะงัก การเลิกจ้างก็เริ่มต้น และสถานการณ์ต่างๆก็จะแย่ลงไปอีก และเลือดยังไม่หยุดไหล ผู้บริโภคชาวจีนกำลังละทิ้งแบรนด์ตะวันตก และไม่หันหลังกลับ ต้องขอขอบคุณเงินอุดหนุนจำนวนมหาศาลจากรัฐบาล ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจากบริษัทต่างๆ เช่น บี วาย ดี นีโอ Xiaomi และปัจจุบัน Nexo เอส แปดร้อย ของ Huawei มีราคาถูกกว่าคู่แข่งจากฝั่งตะวันตกอย่างมาก นอกจากนี้ความภาคภูมิใจในชาติยังมีบทบาทสำคัญมาก ในปัจจุบันผู้ซื้อชาวจีนมองว่าแบรนด์ในประเทศเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความรักชาติ ในขณะเดียวกัน ผู้ผลิตรถยนต์ต่างชาติก็อยู่ในภาวะสงครามราคาที่พวกเขาไม่สามารถชนะได้ BMW ต้องลดราคา อี เอ็กซ์ วัน ลงกว่า สองหมื่น ดอลลาร์ เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ราคาเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ผู้ผลิตรถยนต์จีนไม่ถูกมองว่าเป็นเพียงสินค้าลอกเลียนแบบ ราคาประหยัดอีกต่อไป พวกเขากำลังแซงหน้าแบรนด์ตะวันตก ในด้านเทคโนโลยีประสิทธิภาพและความหรูหรา ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Huawei และเชอรี่ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีน เปิดตัว เมเอ็กซ์ต้า เอส แปดร้อย ซึ่งเป็นรถเก๋งไฟฟ้าระดับหรู ที่มีราคาอยู่ระหว่าง เจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่ง ล้านหยวน ซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าหมื่น แปดพัน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ Maextro เอส แปดร้อย ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดาทั่วไป มันคือคำกล่าวที่กล้าหาญด้วยประสิทธิภาพอันทรงพลัง เทคโนโลยีล้ำสมัย และราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งจากตะวันตกอย่างมาก รถยนต์รุ่นนี้จึงกำลังนิยม เป็นนิยามความหรูหราใหม่ และท้าทายความเป็นผู้นำของแบรนด์ต่างๆ เช่น BMW Mercedes-Benz และ Tesla ภายใน สามสิบ วัน นับจากวันประกาศเปิดตัว Maextro เอส แปดร้อย ได้รับยอดสั่งซื้อล่วงหน้ากว่า หกพันห้าร้อย รายการ แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้น และการเปลี่ยนแปลงในความต้องการของผู้บริโภค ตัวเลขนั้นอาจดูเล็กน้อย แต่นี่ไม่ใช่ตัวเลขใหญ่โตอะไร เป็นกระแสความนิยมที่พุ่งสูงเข้าสู่ตลาดรถยนต์หรู การมาถึงของ Maextro เอส แปดร้อย ถือเป็นจุดเปลี่ยนในอุตสาหกรรมรถยนต์ระดับโลก เผยให้เห็นจุดอ่อนของผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตก และเน้นย้ำถึงอิทธิพลที่เพิ่มมากขึ้นของจีน รถยนต์คันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ โดยที่ห่วงโซ่อุปทาน กลยุทธ์ระดับชาติและทางเลือกของผู้บริโภคกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สำหรับสหรัฐอเมริกาและยุโรป Maextro เอส แปดร้อย ถือเป็นการเตือนให้ตระหนักว่าฝั่งตะวันตกกำลังเสียพื้นที่และความเสี่ยงก็สูงขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองครั้งแรก Maextro เอส แปดร้อย อาจดูเหมือนเป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าอีกคันในตลาดที่มีการแข่งขันสูง แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกมาก ศักยภาพใหม่ของจีนในการผลิตยานยนต์ไฮเทคระดับพรีเมียมที่แข่งขันหรือแซงหน้าตะวันตกได้ เบื้องหลังการออกแบบอันล้ำสมัยที่ยังมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก ภายในประเทศที่ใหญ่โตการเติบโตของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจีน เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและกลยุทธ์ระดับชาติในการครองอุตสาหกรรมระดับโลก กองกำลังเหล่านี้ไม่ได้แค่แข่งขันกันเท่านั้น แต่ยังบดขยี้ผู้ผลิตรถยนต์กระแสหลักอีกด้วย และ Maextro เอส แปดร้อย เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น มาดูกันว่าทำไมผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่ในสหรัฐและยุโรป จึงอยู่บนขอบเหวแห่งการล่มสลาย เพราะเหตุใดการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าในจีน จึงทำให้พวกเขาตื่นตระหนกอย่างมาก การเพิ่มขึ้นของ Maextro เอส แปดร้อย และรถยนต์ไฟฟ้าจีนรุ่นอื่นๆส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ที่กว้างขึ้น อุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างรถยนต์อีกต่อไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการควบคุมเทคโนโลยี ห่วงโซ่อุปทานและระบบนิเวศของผู้บริโภค นี่คือการต่อสู้ที่ฝ่ายตะวันตกกำลังพ่ายแพ้อยู่ในปัจจุบัน ผู้ผลิตรถยนต์ตะวันตกมีรากฐานมาจากเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปภายใน ซึ่งกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการปฏิวัติของยานยนต์ไฟฟ้า ห่วงโซ่อุปทานแบบทั่วโลก ครึ่งหนึ่งเคยเป็นจุดแข็งกลับทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการหยุดชะงัก และเสียเปรียบด้านต้นทุนในปัจจุบัน ในขณะเดียวกันผู้ผลิตยานยนต์จีนใช้ประโยชน์จากการบูรณาการแนวตั้ง การสนับสนุนจากรัฐบาล และนวัตกรรมที่รวดเร็ว เพื่อแซงหน้าคู่แข่ง ผลกระทบทางการเงินนั้นเห็นได้ชัดเจนแล้ว อัตรากำไรของ BMW ร่วงลงอย่างมากในไตรมาสที่สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ และ Mercedes-Benz ซึ่งมียอดขายหนึ่งในสามอยู่ในประเทศจีนกำลังเผชิญกับแรงกดดันด้านงบประมาณอย่างมาก หากแนวโน้มเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไป ผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตกอาจต้องสูญเสียกำไรหลายพันล้านดอลลาร์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสามารถในการระดมทุนสำหรับการวิจัยและพัฒนารวมถึงการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งอาจนำไปสู่การเลิกจ้าง การยกเลิกโครงการหรือแม้กระทั่งการออกจากตลาดในภูมิภาคสำคัญ เช่นในประเทศจีน การเพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้าในจีนยังส่งผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ด้วย เนื่องจากยานยนต์ไฟฟ้าได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติในการขับเคลื่อนยานพาหนะสาธารณะ บริการเรียกรถ และเมืองอัจฉริยะ การควบคุมห่วงโซ่อุปทานจึงกลายมาเป็นเรื่องราวของความมั่นคงของชาติ ความเป็นผู้นำของจีนในด้านการผลิตแบตเตอรี่ ไมโครชิป และโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการชาร์จ ทำให้จีนมีอำนาจต่อรองอย่างมากในช่วงวิกฤต ประเทศตะวันตกอาจพบว่าตนเองต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์ชาวจีนสำหรับชิ้นส่วนสำคัญ ส่งผลให้สูญเสียความเป็นอิสระ รัฐบาลตะวันตกพยายามที่จะรับมือกับปัญหานี้ ด้วยการกำหนดภาษีศุลกากรและข้อจำกัดทางการค้า แต่มาตรการเหล่านี้กลับประสบความสำเร็จได้เพียงจำกัด และเบื้องหลังคลื่นดังกล่าวก็คือการควบคุมห่วงโซ่อุปทานการยานยนต์ไฟฟ้าเกือบทั้งหมดของจีน ปัจจุบัน บริษัทจีนครองส่วนแบ่งการผลิตส่วนประกอบแบตเตอรี่ทั่วโลกอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บี วาย ดี และ ซี แอล บริษัทยักษ์ใหญ่สองแห่ง เพียงแห่งเดียวที่ควบคุมแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก นั่นทำให้จีนมีข้อได้เปรียบด้านการลงทุนด้านต้นทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้สามารถสร้างรถยนต์ที่ดีกว่าในราคาที่ถูกกว่ามาก ในขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตกต้องแบกรับภาระจากห่วงโซ่อุปทานที่บวมขึ้นและแพลตฟอร์มที่ล้าสมัย ในเวลานี้ตะวันตกไม่เพียงแต่สูญเสียพื้นที่เท่านั้น แต่ยังถูกแยกออกจากการแข่งขันทางอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดแห่งศตวรรษอีกด้วย และผลที่ตามมาจะยิ่งส่งผลไกลเกินกว่าแค่โชว์รูม Nexo เอส แปดร้อย ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียว มันเป็นอาวุธในกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก การรณรงค์ที่มุ่งเน้น รัฐอย่างจงใจเพื่อครองอุตสาหกรรมรถยนต์ระดับโลก หัวใจสำคัญ ของกลยุทธ์นี้คือการบูรณาการแนวตั้ง บริษัทจีนไม่ได้แค่ประกอบรถยนต์เท่านั้น พวกเขาควบคุมห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ตั้งแต่วัตถุดิบ เช่นลิเธียม และแร่ธาตุหายาก ไปจนถึงแคโทดแอโนด และชุดแบตเตอรี่ การดำเนินการดังกล่าวช่วยลดต้นทุนได้อย่างมาก และช่วยให้ผู้ผลิตรถยนต์ของจีนสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว สร้างสรรค์นวัตกรรมได้อย่างรวดเร็ว และขยายขนาดไปทั่วโลก ในทางตรงกันข้าม ผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตกเพียงต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานที่ซับซ้อนทั่วโลก โดย มักจัดหา ส่วนประกอบสำคัญจากจีนเอง สิ่งนี้สร้างจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ การหยุดชะงักใดๆที่เกิดขึ้นกับการส่งออกของจีน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ไมโครชิป หรือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อาจทำให้สายการผลิตของประเทศ รถตะวันตกหยุดชะงักได้ ลองมองดูยุโรปดูสิ สหภาพยุโรปนำเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวัสดุแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จากจีน นั่นไม่เพียงแต่ความเสี่ยงเท่านั้น แต่ยังเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออธิปไตยทางอุตสาหกรรมอีกด้วย และนั่นคือวิกฤตที่แท้จริง ทีนี้การแบ่งส่วนการตลาดเป็นเพียงผิวเผินเท่านั้น การต่อสู้ที่แท้จริงคือการควบคุมการเคลื่อนที่ โครงสร้างพื้นฐาน และระบบนิเวศดิจิทัลยานยนต์ ไฟฟ้าสมัยใหม่ได้พัฒนาไปเป็นแพลตฟอร์มที่ขับเคลื่อน ด้วยข้อมูลที่บูรณาการอย่างสมบูรณ์กับโครงข่ายไฟฟ้า การวางผังเมืองและเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใครก็ตามที่นำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นผู้กำหนดอนาคต ด้วยการฝังตัวอยู่ที่แกนกลางของระบบนิเวศนี้ จีนไม่ได้เพียงแค่ขายรถยนต์เท่านั้น มันกำลังอ้างสิทธิ์ในเครือข่ายพื้นฐาน ซอฟต์แวร์และปัญญาประดิษฐ์ ที่จะขับเคลื่อนเมืองแห่งอนาคตในความเป็นจริงใหม่ ประเทศตะวันตกมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียไม่เพียงแต่ภาคอุตสาหกรรมของตนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเป็นอิสระของตนด้วย Maifesto เอส แปดร้อย ซึ่งเป็นผลงานความร่วมมือระหว่าง Huawei เชอรี่ พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนไม่ใช่แค่การแข่งขันกับ Mercedes-Benz Maybach Rolls-Royce หรือรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของ BMW เท่านั้น มันท้าทายพวกเขาโดยตรง รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นนี้ส่งมอบกำลังที่น่าทึ่งถึง แปดร้อยห้าสิบสอง แรงม้า จากชุดมอเตอร์ สาม ตัว และระยะทางที่วิ่งได้ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่เร็ว ห้า ซี สามารถเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบสอง นาที ภายในนั้นทำงานบนระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ของ Huawei มอบประสบการณ์ดิจิทัลที่ราบรื่นบนแดชบอร์ด สาม หน้าจอ พร้อมด้วยระบบเสียงรอบทิศทาง สี่สิบสาม ลำโพง ห้องโดยสารมีความล้ำยุคและหรูหราในเวลาเดียวกัน โดดเด่นด้วยเบาะนั่งแบบ Zero Gravity เพดานทรงดาว และวัสดุระดับไฮเอนด์ที่เทียบเท่ารถเก๋งที่ดีที่สุดในยุโรป นักวิจารณ์เปรียบเทียบ Maybach X โอ เอส แปดร้อย กับรุ่น Maybach เอส หนึ่งร้อยแปดสิบ และ Rolls-Royce โดยตรง ไม่ใช่แค่เพียงการออกแบบและประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความหรูหราอีกด้วย และนี่คือประเด็นสำคัญในขณะที่ Maybach เอส หกแปดศูนย์ มีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ แต่ Maybach เอส แปดร้อย เริ่มต้นที่ราคาไม่ถึงหนึ่งในสี่ของราคาดังกล่าว มันเป็นราคาที่แตกต่างกันถึงสี่เท่า โดยที่คุณภาพไม่ได้ลดลงเลย นี่ไม่ใช่กระแสในอุตสาหกรรม มันคือสึนามิและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ได้ถูกมองข้ามแม้แต่จากเหล่าผู้นำด้านเทคโนโลยีของโลกตะวันตก ในระหว่างการเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม เจนเซ่นหวง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เอ็นวีเดีย ได้ประกาศต่อสาธารณะว่ารถยนต์ไฟฟ้าของจีนเป็นรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลก ชื่นชมความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วของประเทศ เมื่อผู้นำด้านเทคโนโลยีที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของอเมริกา เปิดเผยถึงความเป็นผู้นำของจีน นั่นเป็นสัญญาณชัดเจนว่าดุลอำนาจกำลังเปลี่ยนแปลงไป ผู้ผลิตรถยนต์จีนไม่พอใจกับการครองตลาดภายในประเทศของตน พวกเขากำลังมุ่งสู่ระดับโลก ในยุโรป บี วาย ดี มียอดขายแซงหน้า Tesla ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า โดยส่งมอบรถได้ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คัน เทียบกับ Tesla มียอดขายอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เมื่อพิจารณาว่าสหภาพยุโรปได้กำหนดภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ แม้จะมีอุปสรรคเหล่านี้รถยนต์ไฟฟ้าของจีนก็มีส่วนแบ่งตลาดในยุโรปเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นจากเป็นสองเท่าในเวลาเพียงไม่กี่ปี แบรนด์จีนยังลงทุนด้านการผลิตในประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรและสร้างความชอบธรรม ตัวอย่างเช่น บี วาย ดี กำลังสร้างโรงงานในฮังการี ซึ่งทำให้สามารถผลิตยานยนต์โดยตรงในยุโรปและหลีกเลี่ยงข้อจำกัดในการนำเข้า การเคลื่อนไหวเหล่านี้กำลังให้ผลตอบแทนรถยนต์รุ่น บี วาย ดี มัก ในยุโรปมักมีมาร์กอัพ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตกได้แต่ฝันถึงกำไรเท่านั้น ในขณะเดียวกันแบรนด์ตะวันตกกำลังดิ้นรนยอดจดทะเบียนรถยนต์เทสลาในสหภาพยุโรปลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน และแบรนด์หรูแบบดั้งเดิมอย่าง BMW และ Mercedes-Benz ก็มีอัตรากำไรที่ลดลง การผสมผสานระหว่างต้นทุนที่สูง นวัตกรรมที่ล่าช้า และการพึ่งพา เทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ล้าสมัย ส่งผลเสียต่อผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Huawei ถือเป็นผู้เล่นหลักในกลยุทธ์ของปักกิ่ง Huawei รู้จักในด้านการครอบครองตลาดด้านโทรคมนาคม และได้นำความเชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์ และการเชื่อมต่อมาสู่ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ Maextro เอส แปดร้อย ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Harmony โอ เอส ของ Huawei ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ไร้รอยต่อที่บูรณาการรถยนต์เข้ากับอุปกรณ์อื่นๆของ Huawei เช่นสมาร์ทโฟนและระบบสมาร์ทโฮม ผู้ผลิตรถยนต์ในตะวันตกพยายามดิ้นรนเพื่อจำลองแนวทาง ระบบนิเวศนี้ Maextro เอส แปดร้อย ยังทำให้มุมมองของผู้บริโภคเกี่ยวกับรถยนต์หรูหราเปลี่ยนไปอีกด้วย ผู้ซื้อที่อายุน้อยกว่า Generation Z ให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อ ความเป็นอิสระและมูลค่ามากกว่าชื่อเสียงของแบรนด์แบบเดิม มันเป็นยานพาหนะที่มีเทคโนโลยีสูง สมรรถนะสูงและมีราคาถูกกว่าคู่แข่งจากตะวันตกมาก คุณสมบัติต่างๆ เช่นการควบคุมด้วยท่าทาง เพดานรูปดาว และการประสานร่วมที่ราบรื่นกับระบบนิเวศของ Huawei ทำให้รู้สึกทันสมัยและล้ำสมัย ในทางตรงกันข้ามแบรนด์หรูของตะวันตกนั้นพึ่งพามรดกและความปราณีตเป็นอย่างมาก แต่คุณสมบัติเหล่านี้ก็เริ่มไม่น่าดึงดูดอีกต่อไป หาก Maextro เอส แปดร้อย นำ เสนอเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่าในราคาเพียงครึ่งหนึ่งของ Mercedes Maybach ทำให้ ทำไมต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อตราสัญลักษณ์นี้ การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาของผู้บริโภคครั้งนี้ ถือเป็นภัยคุกคามระยะยาวต่อแบรนด์ตะวันตก เนื่องจากการพลิกกลับอาจต้องใช้เวลาหลายสิบปี Maextro เอส แปดร้อย ไม่ใช่แค่รถยนต์ เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปกำลังสูญเสียการควบคุม อนาคตของเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และนวัตกรรม หากแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไป สหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป จะไม่เพียงแค่สูญเสียส่วนแบ่งการตลาดเท่านั้น แต่ยังสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจอีกด้วย คิดว่าฝั่งตะวันตกจะตามทันไหม แบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็น หากต้องการอ่านเจาะลึกเพิ่มเติมแบบนี้โปรดกดติดตามและกดไลค์พบกันใหม่เร็วๆนี้นะครับ